Sniper หนึ่งสองห้า เล็กพริกขี้หนูสายพันธุ์สปอร์ต ดีไซน์ sport racing เต็มขั้น ขับขี่คล่องตัวโฉบเฉี่ยว โดยมีวงเลี้ยวที่แคบ ระบบเกียร์ semi-auto สามเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอย พร้อมคันเกียร์เท้า control ง่าย อัปเดตปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่มเรือนไมล์ดิจิตอลแจ้งเตือนทุกสถานะการทำงานของตัวรถ ระบบดิสเบรกหน้าหลัง ดุมล้อมีระบบล็อก สาม ชั้น หนึ่ง ปริ้นล็อก สอง ลิ่มล็อก สาม น็อต ระบบล้อได้เปลี่ยนเป็นล้ออลลอย ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบปีกนกคู่อิสระทั้งซ้ายและขวา ระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็นแบบสวิงอาร์มเดี่ยว เครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อ เอ ที วี สายพันธุ์สปอร์ตอย่างแท้จริง อัตราการเร่งยอดเยี่ยม ทำความเร็วได้สูงสุด ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างอัปเกรดใหม่ทั้งหมด เพิ่มความแข็งแกร่งของชุดกันสะเทือน อัปเกรดลูกหมากปีกนกบนล่าง ลูกหมากคันชักคันส่งใหญ่เทียบคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี โครงสร้างรถแกร่งเหล็กหนา สองจุดห้า มิลลิเมตร โดยทาง Apollo ผู้ผลิตให้ความสำคัญกับโครงสร้าง และมีประสบการณ์การทำ Enduro Motocross มาก่อน รองรับน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ในโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ได้เพิ่มขนาดความสูงของตัวถังรถอีกด้วย และนี่คือ Sniper หนึ่งสองห้า สายพันธุ์สปอร์ต K-Lion